งามแฮงครับ
ขายาวๆ พี่น้อง พี่น้อง
หมู่เพิ่นเนาะ
เห็ด เบิ่งแหน่จ้ะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ
ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง
รุ่นนี้ที่ละเนาะ สกอยกำลัง จ้ะ พอดีครับ
ดอกกำลังงามเนาะ ดอกนี่งามคักจ้ะ สามพุ้นตัว เพิ่นนี่บ่น่าสิออกต่อไปนี่จ้ะ ผลงานที่เฮาได้เต็มสองกะต่าเนาะ เห็ดมื้อนี้ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง ดอกพอดีแกงแล้วเนาะ ก็เป็นเห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง ก็สิมาได้เป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดละโงก สวัสดีจ้า ก็มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็พาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะ ไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้า สิได้สิหมานกันบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยคือเก่าครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนหมายครับ มื้อนี้มาหมายป่าบ้านสังหอมครับ ตำบลในคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ครับ วันที่ 2 พฤษภา ปี พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันส่ำใดครับ ก็ติดตามเบิ่งเห็ดบดดินคือเก่าครับ มาโซนทางนี้เบิ่งครับ เป็นจั่งใดครับ ไปลุ้นติดตามเบิ่งในคลิปครับพี่น้อง ไปครับ จุ่มแรกแหกหมานครับ
ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย งามแฮง
ดอกงามก็ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกเห็ดเนาะ ตาสะออนจ้ะ ดอกใหญ่ดี
งามแฮงครับ
ขายาว
ๆ เป็นจุ่มเป็นเงาครับ
พี่น้อง พี่น้อง
หมู่เพิ่นเนาะ
เห็ด เบิ่งแหน่จ้ะ ขา พุ่นน่ะ ยาวเห็ดอัดลาดอยู่
ได้จักตาที่เนาะ สาวกอยแนวนี้ จ้ะ ดอกยังดำอยู่ครับ
งามคักเนาะ พี่จ้ะ หลายดอกอยู่เนาะ
มีดอกเฒ่าดอกหนุ่มคือกันเนาะ
จ้ะ
เห็ดออกรุ่นเดียวกันครับ ดอกงามอยู่เนาะ
กำลังงาม
จุ่มหนึ่งครับทีนี้
พอดีกิน พอดีแกง คุณบ่าวนัด ดอกใหญ่เพิ่น เอาไปแกงเนาะ แกงได้อยู่จ้ะ ดอกใหญ่พอดี กำลังพอดี อู้ ดอกนี่ ดอกแบบใหญ่
บ่ทันพ้อเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
พ้อเป็นจุ่มครับ เป็นจุ่มก็หม่องละดอกสองดอกเนาะ ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง ใหญ่ๆ นี่จ้ะ
รุ่นนี้ที่ละเนาะ สกอยกำลังพอดีครับ
จ้ะ
งามงามเลยครับต้นนี้
งาม
ดอกใหญ่เนาะ เห็ดเพิ่นเกิดใหญ่ๆ เนาะ
จ้ะ
หม่องละดอก หม่องละจุ่มครับ
ดอกกำลังงามเนาะ ขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง ยาวแฮง จุ่มเพิ่น พอเป็นจุ่มแล้วเนาะ ดอกเพิ่น
อยู่ในป่าแห้งก็คือจั่งบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
จ้ะ
มาพ้อเห็ดแถวเลาะข้างทางครับ ในป่าในดงก็เห็นบ่ละดอกสองดอกครับ
ขาเพิ่นยาวๆ
ใบตองเพิ่นหนาเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่ง งามทั้งนั้นดอก
จุ่มหนึ่งครับ
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เห็ดเพิ่นก็เกิดหลายมื้อคือกันเนาะ
จ้ะ
พร้อมกันกับป่าหนองเม็กครับ
เกิดแต่พร้อมกันเพิ่นจ้ะพี่น้อง มันมื้อที่ 7 แล้วบ่
อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ดอกใหญ่ๆ ปุ้ยค่ะ
หม่องละดอกสองดอกพ้อไปเรื่อยไคอยู่เนาะ
จ้ะ
ไคกว่าย่างโดนๆ พ้อเทื่อครับ เพิ่นก็เป็นหมู่อยู่เนาะ หาก
มันหลาย
ก็หลายมื้อครับพี่น้อง เพิ่นก็หาไปแหน่ ก็เลยเหลือดอกบ่เห็นเนาะ ก็เลยกลายเป็นเห็ดห่างครับ หม่องละดอกสองดอก
ดอกนี่งามคักจ้ะ
ขายาวเนาะ
จ้ะ สามพุ้นตัว ดอกนี่ เพิ่นนี่บ่เนาะสิออกต่อไปนี่จ้ะ เป็นเห็ดบดดินเบิดเนาะ อู้ งามแฮง แต่ดอกงามๆ เนาะ
อ๋อ นี่จุ่มหนึ่งครับ
เพิ่นเปิดถึง โอ้โห ดอกพอดี
ดอกรุ่นนี้แกงข้าวพริกข้าวเกลือครับ
ดอกใหญ่ๆ เนาะ
เอาไปแกงนี่เพิ่นบ่เปื่อยเด้เนาะ ยังเป็นดอกคือเก่าครับ เห็ดผึ้งดำครับ
ผึ้งดำจ้ะพี่น้อง
ดอกแรกของปีเนาะ กำลังได้เก็บครับ
ดอกเพิ่นสมบูรณ์แล้วเนาะ ผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง จูมเพิ่น งามมันจ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ ดอก มันหมู่เพิ่นจ้ะ
ปีกายมาเก็บอยู่นี่มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ แต่ดอกงามๆอยู่นี่ ดอกงามๆเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ แต่ว่ายังแกงแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกเพิ่นงามอยู่ได้เนาะ
จ้า เพิ่นถืกแดด
ดินเนาะ เพิ่นแห้งครับ ตากแดดนำแน่ครับ แต่ว่าไปถืกน้ำนี่ก็ซื่นขึ้นเนาะ
จ้ะ พี่น้องนะ
แดดเปรี้ยงๆครับ ดอกงามอยู่เนาะ ใบอัน
ใบ
ใบกกยางปกเพิ่นครับ
อุ้ย เหงานี่ เป็นดอกใหญ่ๆ เป็นดอกใหญ่
บักยางสิเกิดอีกรอบบ่เนาะ คือจั่งยังเป็นดอกอยู่ครับ กำลังปลงดอก จั่งใดคือมีดอกเดียวสาวก้อย
ดอกเดียวโจโคจ้ะพี่น้อง
สีงามอยู่เนาะ
งามแฮง สีออกส้มๆเนาะ อิหยังจะเกิดดอกเดียว มันเป็นเห็ดบดดินได้จ้ะพี่น้อง เป็นขาหักอ่อนปุ่นบ่าวนัด
เพิ่นเป็นดอกแนวนี้เนาะ
ยามนี้แนมหายากอยู่เด้ ปุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ปุ่นดอกใหญ่เพิ่นอยู่ มีหมู่เพิ่นอยู่ตัวนั้น เด้
โอ้ยเนาะ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องนี่ ปุ่น
อันนี้เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่พอดีกิน งามอยู่เนาะ โอ้ย เป็นเงาอยู่เด้บ่าวนัด ถืกแดดเนาะ สีเพิ่นลาจ้ะ แนมหายากๆ พี่บ่าวนัด แต่ว่าดอกก็ยังงามอยู่จ้ะ ดอกใหญ่อะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกเห็ด อิหยังเลยแนวนี้ งามแฮงเนาะ อุ้ย เป็นเงาอยู่ตัวนี้ เป็นสวน
เห็ดเกิดนำเลาะทางเนาะ
จ้ะ เขาหาทางนั้นไหนแถบบ่มีได้เนาะ
เขาหาในทางในป่าครับ มีห่างๆเนาะ
แต่ว่าข้างทางคือจั่งเห็นฮอยเขี่ยหลายอยู่
ข้างทางนี่คือจั่งเป็นหมู่อยู่ครับ
อุ้ย งามแฮง เพิ่นถืกแดดจ้ะ สีเพิ่นสิเป็นซีดๆแหน่
นี่เป็นเห็ดป่าทึบเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นสิสีเข้ม
ดอกเพิ่นสีเข้มงามครับ หม่องจูมก็ยังจูมอยู่เนาะ
จ้ะ ล้มละ
ป่าเพิ่นทึบครับเพิ่นสิยังซุ่มกว่าอันป่าโล่งอยู่เนาะ
จ้ะ
อ๋อเก็บมาครับเพิ่นเป็นป่าโล่งครับ แดดส่องดอกเพิ่นก็แห้งๆเนาะ แถวนี้คือจั่งดอกงามอยู่ครับป่าเพิ่นซุ่ม เป็นป่าทึบครับแถวนี้แดดส่องลงบ่ค่อยได้ปานใดครับ
โอ้
เป็นเงาเลยครับ
ของกกไม้เลยเนาะ เป็นเหงาจ้ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ ก็สิได้เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าสวยมากก็ เห็ดก็เริ่มห่างครับ มื้อนี้ก็หมานแต่เห็ดเลาะทางครับพี่น้อง เข้าไปในป่าก็บ่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับสาวกอยครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าก็มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องผลงานที่เฮาได้เต็มสองกระตาเนาะเห็ดมื้อนี้ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้าพี่น้องดอกพอดีแกงแล้วเนาะก็เป็นเห็ดบดดินจ้าพี่น้องก็สิมาได้เป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดละโงกดอกหนึ่งเนาะนอกนั้นเห็ดบดดินล้วนๆจ้าพี่น้องตานี้มีแต่ดอกงามๆจ้ะ ดอกบานเฮาก็เอาใส่ถุงไว้เนาะ นี่จ้ะ
บานนี่ก็แกงแซ่บคือกันครับบานๆนี่ พอไปแกงเพิ่นสิบ่เปื่อยบ่ยุ่ยคือพวกเห็ดผึ้งเขาผึ้งอันนี้เนาะ
ดอกเพิ่นแข็งเนาะ
แกงสิเป็นยังสิเป็นดอกอยู่ครับพี่น้องพอดีงามกึดๆครับ ดอกมันบานเพิ่น
นี่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนหมายเปลี่ยนหม่องมาครับมื้อนี้หมานจนเหลือได้ใส่ถุงครับสองกระตาเต็มๆก็อีกถุงหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ในถุงนี้ก็ประมาณแกงใหญ่เพิ่นละครับ ถือว่าหมานอลังการอยู่ครับเห็ดมื้อนี้ก็เป็นเห็ดดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
หมานเห็ดแหน่แต่เลาะทางครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่ามันหมานครับ
จ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นำครับสำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปนำครับก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินหมายใดครับสำหรับคลิปมื้อนี้มาหมายป่าบ้านสังหอมครับก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสกอย
จ้า
จนเหลือแต่ใส่ถุงครับพี่น้อง ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามยายครับ